รีวิวหมัดแล้วก็เอาไปเอาไปตัดต่อเฮ้ยเออถือว่าไปตัดต่อ <laughs> เม็ดเดียวหมัดหมัดนัดเดียวครับหมัดนัดเดียว หมัดสองครับหมัดสอง หมัดสามครับหมัดสามครับ
Triple kill. Good job.
Need equipment.
หมัดทั้งเกมครับหมัดทั้งเกม เย้ปักธงทำไมอะเพื่อน ปักธงทำไมหรอ อันนี้ผมปรับปุ่มใหม่ด้วยนะปุ่มยิงคือปุ่มปุ่มแบบรถเลย
Help me!
เออ
First blood.
ผมไม่กล้าขอโทษด้วยนะ พอดีผมเล่นหมัดไม่เก่งเออเข้าใจป่ะผมชุบไม่ค่อยโดน
Double kill.
เพื่อนก็ตึงเกิน
Triple kill.
ตัวตัว นี่ปุ่มยิงปุ่มยิงคือมาจากไหนนะเพราะผมยิงผมก็แบบปกติมันจะใหญ่ขึ้นไง
Go, go, go!
หลักใช้หมัดทั้งเกมอะครับ
Go, go, go! Go, go, go! Go, go, go!
เออรู้แล้วเพื่อน
First blood.
มาดิครับมาดิครับ
Help me! Head to the safe zone.
Go, go, go!
เออรู้แล้วเพื่อนกูกูกู อันนี้หมัดบลูมาสเตอร์ก็ถือว่าสวยอยู่นะ
Skill on cooldown.
เออเน็ตปิงเน็ตปิง ลง
Double kill.
เออ ขอพลังหมัดขอพลังหมัด
Double kill.
ต่อยที่สามพัน
Good job. Resources here. Need equipment. Thanks.
ซื้อปืนเลย ผมใช้แต่หมัดอะครับ เพราะว่าผมมารีวิวหมัด นี่ก็คือหมัดบลูมาสเตอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ
Help me! Thanks.
ผมโดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุมครับผมโดนลุม
Skill on cooldown.
อุ้ย
Go, go, go!
เฮ้ย
First blood.
Go, go, go!
Double kill.
Go, go, go!
Double kill.
Enemy spotted.
Triple kill. Double kill.
สวยเพื่อน
Need equipment. Resources here. Thanks.
มาเล่นหมัดทั้งเกม skill ผมมาก็จะประมาณนี้นะ ก็เป็น skill ที่ดี มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหใจเย็นหนู
Help me!
มาเลย อุ้ย
Thanks.
เพื่อน เพื่อน
Help me!
เพื่อนไม่ช่วยเลยโถ่เอ้ย ยิงเพื่อนยิง
First blood.
เพื่อน เพื่อน
Help me!
Help me!
Head there.
Double kill. Double kill. Double kill.
อืม ผมว่าต้องใช้ปืนหน่อยละ เดี๋ยวมันแพ้ เดี๋ยวเกมจบเร็ว
Need equipment.
ผมชอบชกหมัดไง ขออนุญาตใช้ปืนเลยแล้วกัน มาแล้วด้านหน้าผม อ้าวล่วงดี เฮ้ยผมเอาหมัดซ้ำหน่อยก็ไม่ได้นะคุณ เออ เอ้ยเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อน วิกเตอร์ไม่ใช่วิกเตอร์เพื่อนนั่นไงว่าเลยวิกเตอร์เป็นไง เป็นไงวิกเตอร์
Help me!
โอ้เพื่อนโคตรตึง
Thanks.
ล้มสองครับผม เป็นไง ฝั่งนั้นก็ตึงใช้ได้นะ